นี่เป็นตลาดวันพุธตอนแรกครับของ ตลาดโคกกระเทิบนะครับอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรนะครับ เบิ้งรถครับ นายห้อยมาได้ทางไก่ครับสิบล้อหกล้อย่างหลายเลยนะครับนะ นะครับไผว่าตลาดบ่เดินนะครับ มาเบิ้งได้เลยครับ นายห้อยญาติกันยังไงเลยครับ ผมในการต่อรองกันอยู่นะครับ ผมตัวใดถือเพิ่นก็ อ่าพ่นสีไว้แล้วนะครับผู้ใดได้ได้ราคากันเพิ่นพ่นสีไว้แล้วนะครับ ตอนแรกนี่จะเน้นควายเป็นหลักนะครับ นะฮะงัวก็จะมีหน่อยอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นมื้ออื่นเช้านี่นะครับ จะเข้ามาหลายเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่งบรรยากาศตอนแรกอีกเทื่อนึงเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจะสิพามาเบิ่งอีกนะครับ คุณนะรถจอดท่ารับเป็นแถวนะครับ โอ้ต่อกันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอยู่เด้อครับ คุณนะ ซื้อขายกันแล้วก็มีนะครับกำลังต่อรองกันอย่างไงนะครับตอนแรกมานี่มื้ออื่นเช้าคงสิคึกคักนะครับถ้าเบิ่ง อี พี ต่อไปเด้อ เดี๋ยวผมสิมาไล่ให้เบิ่งนะครับฝั่งพุ่นสิเป็นงัว นะครับฝั่งนี้เป็นควายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งงัว สองสายใดนี่คือ รู้จักบ่
ว่าก็ลูกชายนี่
ของผู้ใดก่อ เบิ่มพันล้านอื้อหือ เพิ่นเอิ้นไว้สิบสองป๊าด ผมว่าอยู่นี่แม่นตัวนี้บ่คักกะหมู่ <laughs> สายเบิ่มพันล้านดิ ตลาดแรงงัวเขามาบ่ทันหลายนะครับมื้ออื่นเช้านะครับงัวนี่เขาหลาย นะครับ มีบ่กี่ตัวนะครับประมาณสิบกว่าตัวนะครับงัวตอนแรกนี่นะครับ เดี๋ยวผมสิพายางเบิ่งคร่าวๆโอ้ อี พี ต่อไปเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับ เป็นตลาดเช้ามื้ออื่น นะครับเพิ่นมาซื้อขายกันยามมื้อแลงเด้แต่ว่าเป็นตลาดมื้ออื่นนะครับ ตลาดนัดเพิ่น อืมงัวตัวนี้ เพิ่นก็เอาไปแล้วครับ ตีตาจองไว้แล้วเท่าใดบ่รู้เลย นี่นะครับ ครับงัวลอยที่นายฮ้อยเพิ่นหานะครับ ลงภาคกลางนะครับ ส่วนมากจะเป็นลอยกลางไปหาลอยใหญ่นะครับลอยน้อยยังบ่ปานใดนะครับงัวใหญ่งัวอ้วนแบบนี้นะครับ ที่พร้อมชำแหละ นะครับ ผมเข้ามาก็มีคนเข้ามาหุ้มซื้อเลยนะครับ
นี่แต่เอาหุ่นสิมัน มีแต่ตัว
ตัวนี้สามหมื่นสามว่าซั่นตัวละหมื่นสาม งัวครับ
ผู้นั้นก็แม่นกล้วยเอาไปแล้วไปแง่นั่นเอาไปแล้ว
ประมาณร้อยยี่สิบกว่าร้อยสามสิบได้อยู่ความสูงมัน